กิน ถุง ยกโชว์ยกโชว์ นี่ดูเยอะ
โอ้เยอะ
เยอะนี่ว่า
อุ้ยพ่อปลาตอนเต็มเลย
ฮะ
มันเห็นไหม
ครับผมนะครับ สวัสดีครับนะครับแล้ววันนี้เราจะไปหากินอะไรกัน นะครับวันนี้ได้พกคันเบ็ดมา ครับวันนี้ก็การ channel นะครับ เดี๋ยวเราจะไป กันนะครับลองติดตามกันไปดูนะครับว่าบรรยากาศวันนี้เราจะได้อะไรบ้างนะครับ
น่ากลัว
ได้บ้างไหม ได้บ้างไหมครับ ครับผม เข้ามาห่อนมองแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเตรียมของไว้มาตกปลานี่มีเหยื่ออะไรมั่งลูก
มีเหยื่อ
ไข่เขียว
ไข่เขียว แล้วก็มะขวิด
ไข่เขียว
แล้วก็
แล้วก็ตังหมักนะครับ
นี่ปัง
เหยื่อลองแลนะครับ
เหยื่อมะขวิด อะไร
ท้าให้ลองนะครับ ลองแลนะครับท้าให้ลอง อ่ะยกลงมายกลงมายกลงมาเลย มาสม วางไว้นี่แหละเอาไปไหนแล้วก็เทผสมกันก่อน
โอ้
นี่ก็เป็นร่องรอย มาคือกันเนาะครับนี่นกนี่รังนก ไข่นกนี่
พึ่งไอ้นี่เนาะ
รอยนกนอนครับนี่ครับรอยนกนอน นี่ไข่นกใส่ฟักไปแล้วมั้ง นี่เสียงร้องฟิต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 อยู่นี่ แล้วนี่ก็น้องกะเพราครับ กะเพรา สวัสดีครับ
นกเป็ดยักษ์
กะเพรา สวัสดีครับ อ้อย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 อีกแล้วไปเราลงเล่นน้ำไป
ไปเร็ว เอา
ไปเล่นน้ำกันไปเนาะ
ไปลงน้ำ
ได้แล้ว ครับน้องกะเพราครับผม ครับ แต่เดี๋ยวเราไปตกมุมนู่นครับผมนะครับ ตอดมั้งยัง ฮะ
ยัง
ยังได้กินเหยื่อเดี๋ยวก็มา นี่ไง
เข้าป่าแล้ว
มาแล้วครับ เข้าป่าเจอผลไม้ป่าน้องการบอกเจอผลไม้ป่าขอสักหน่อย
ของอร่อย
อร่อยครับ กระทกลก
ตั้งแต่ตอนที่พ่อให้หนูชิมอะติดใจ
อันนี้มัน บางลูกก็หวาน
หวานหวานบางลูก
เยอะเลยเนี่ย
ลูกแก่ๆหวานพ่อ
ต้องเอาเหลืองๆขนปลาเพียบเลย
เหลืองไม่ค่อยหวานไม่ค่อย
มันตกปลาด้วยกันแหละ ขนไปแล้วเดี๋ยว หาของกินเอาอันนี้ลูก ค่าเวลาผลไม้ป่าเป็นยานี่ลูก ยอดอ่อนมันก็กินได้
ยาแสนอร่อย
เป็นยา กินเป็นบ่คนกรุงเทพ เอาลูก ใส่หมวก โอ้โห วันนี้ไม่มีแดด ใส่หมวกเลยเหรอ อุ้ยกระถินฝักกระถินนะ นี่ไงมาเกี่ยวเอาฝั่งนี้เพียบเลยนี่
โอ้โห
ไม่เห็นนะ
เปรี้ยวๆเนาะ
นะ
เปรี้ยวๆค่ะ
เปรี้ยวอมหวานนะ บางไอ้นั่นก็จะหวานไปเลย ครับผม
แม่เดินบุกไปนู่นเลย หวานนะ
อร่อย หวานครับ เต็มหมวกแล้วมั้งอ่ะ
มันไม่เต็มเพราะอะไรหรอกนะพ่อ
นะ
หนูกินไม่ได้
แย่งนกแย่งหนูกินเหรอ นี่มันก็กินนี่เห็นไหม
เจาะเลยแหละ
มันเจาะ
เจาะเป็นรูเลย แตก
สัตว์ก็หากินคนก็หากินเป็นไงอะกินให้ดูสักลูกดิ โชว์ FC เราสักลูกดิ หันหน้ามานี่ กินแบบไหนอ่ะ ไหนหวานนะ มือหกเก็บเลย เก็บ
คิว
เก็บเลย
อะไร ก็แวะมา เมื่อไหร่ก็แวะมาหาพ่อแถวนี้
หวานครับผม
เนี่ยมันงอกเต็มเลย แม่บุกดงไปไหน
นี่ครับ ปกตินะครับ ยอดอ่อนๆก็กินได้นะครับ เอาไปลวกจิ้มกับ พริกไปป่นนะครับ แซ่บหลายครับ
เนี่ย โดนเจาะไปหมดแล้ว
โอ้ นกมันเจาะไปหมดแล้วเนี่ย นกมันกินแล้ว ไหนไม่กิน
อย่าไว้ลงมาข้างล่างนู่นน่ะ
เยอะเยอะเยอะ นี่ในลึกๆมันเจาะไม่ได้ โดนพวกนี้ครับโดนเจาะหมดแล้วครับ
มันมีลูกใหญ่อยู่นะพ่อเนี่ยแต่มันโดนเจาะแล้ว
พวกนี้โดนเจาะหมดแล้ว รอยเจาะ นกมันกินแบ่งกันกิน ไปพอ เรากินแค่เป็นยาพอที่เหลือก็ไว้ให้นกมันกินมั่ง ผลไม้ป่าอย่ากินเยอะ
วันนี้อากาศดีนะพ่อ
เห็นไหม เจอกระเป๋าเสื้อ
โอ้
ไปไหนกันโอ้ โอ้โห ครับผม หลังจากที่เราเปลี่ยนหมายมามุมนี้ ไหนโชว์ผลงานแล้วดูหน่อยดิลูก
นู่น
ฮะ
ฝั่งนู้น
เห็นแวบๆนะครับมาดูผลงานกันครับ มาดูหน่อย ได้กี่ตัว ตัวแล้วนี่ ปลาขาวตะเพียน ปลาแขยง โอ้โห แน่นอนแน่นอน ตะเพียน ครับ ตะเพียน ตะเพียน3ตัวแขยง2ตัวเปลี่ยนหมายครับเพิ่งจะเปลี่ยนหมายมา เยี่ยม ครับเพิ่งจะเปลี่ยนหมายครับ ตกกันได้คันชิงหลิวครับผม สบายสบายวันพักผ่อนครับ นานๆจะได้ออกมาตกสักที เข้า
เราก็เล่นน้ำอย่างเดียวแหละ
เล่นน้ำอย่างเดียวแล้วมั้งเราเนี่ยฮะ ใช่ไหม ครับ ใช่ไหม ใช่เปล่า ครับ เหยื่อหมดแล้วติดจอดตึ๊กตึ๊กตึ๊กกินเหยื่อหมด ลมมันแรงด้วย
ยากเลยพ่อ
ดูยากไง ลมมันแรง ได้แล้ว แต่ตัวเล็กไง ปลาซิวไอ้นี่นี่ปลาซิวอ้าว
ซิวอ้าว
ปลาซิวอ้าว กันเหยื่อ เบ็ดเบอร์5เบอร์6ไปแล้วครับ ของหนูมันไอ้นี่เปล่าลูก สายเอ็นใหญ่มันเกี่ยวกันเปล่าวะ ไม่เกี่ยวมั้งเบ็ดเท่ากันอะ ทุกทีมีกินเลย วัดไม่ทันเองมั้ง ขยง
พูดถึงไอ้ขยงอยากตกไอ้ปลาขยง
ฮะ อะไรนะ
อยากตก
นี่กระปาปนมันตอดนะตอดของแม่นะ
หนูว่าหนูก็ใส่เหยื่อนะ
มันลมมันมองยากลูกมันต้องเห็นไหมมันกินเหยื่อไปแล้วเม็ดหนึ่ง นั่นน่ะดูของแม่มันตอดแล้วน่ะ ต้องวัดให้ทันอ่ะ ติ๊กติ๊กตอดแรงนะ
ดูเหมือนตอดเบามันแรง
ลมมันมีลมด้วยมันดูยาก
ลมก็แรงเงาแรง
จับเมื่อยแขนนะต้องเอาไม้มาพาด
หนูไม่มีไม้พาดแต่ไม้นี้มันไม่มี
นี่ไงพาดบนตรงนี้ก็ได้นี่นั่นแหละพาดแบบนั้นแหละ
เนี่ยพาดได้แต่ตรงเนี้ย
แล้วหย่อนไปนั่นนะปลามีหางลูก ได้ไม่ได้ไม่เป็นไรหรอกนั่นน่ะดูทุ่นดึงทุ่นจมเลยตอนแรงเนี่ย
หนูก็ดึงทุ่นจม
เอ้ยอุ้ยอุ้ยดึงทุ่นจมเลยอ่ะ
เออ
มักควิน
มักผิดมักผิด
ไม่อะไรหรอก เอาพอดีคำมาลูกพอดีคำต่อตึก ปลามตัวไม่ใหญ่ รุ่นที่เรามาตกเมื่อก่อนมันตัวใหญ่เนาะ ยามว่างหากับข้าว นี่ โอ้ยเหยื่อตัวเองใส่เหยื่อใหญ่อะมันตอดไม่ติดเลย เลี้ยงปลาเหรอ ฮะ
เลี้ยงปลาไว้
เลี้ยงปลาไว้ ขุนไว้ให้มันอ้วนมันดึงแม่เมื่อกี้ดึงทุ่นจมเลย
อุ่นแล้วค่อยเชือดทีหลัง
ตึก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  ปลาเล็กมันตอดเปล่าวะ ลมมันแรงด้วยดูยาก ตอดตึงทุ่นจมวัดไม่ทัน ใช้ความพยายามหน่อยเนาะ
ต้องใช้ความอดทนด้วย
ปลาเพิ่งจะเริ่มเข้า โอ้ย5 ตัว 6 ตัวแล้วครับ เรามาแค่แป๊บเดียว ปลา เพิ่งจะเริ่มเข้า
กี่โมงแล้วพ่อ
ไหนมาดูดิ
พ่อมันไม่ได้กิน
ฮะ
มันไม่ได้กิน
มันวิ่งนี่มันกินนี่มันเข้าข้างไง เข้าข้าง เหรอ
ใช่แล้ว
เข้าข้างดิ <laughs> ปลากระแยง มันกินเข้าข้างดิ จับไปดีจับไปดีระวังเงี้ยงนะลูก นี่โชว์หน่อย <laughs> เออ เอาไป
กำลังปั้นเหยื่อเลย
ฮะ
เอาปลาเอา
ใส่ในถุง ในถุง เจ้า เก็บไปเรื่อยๆเก็บไปเรื่อยๆ
กำลังปั้นเหยื่อวันเพลินเลย
มันกินทุ่นวิ่งเลยตัวนิดเดียวเองมันกินทุ่นวิ่งได้ปะ
มันกินแล้วมันลาก
ดึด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 
งง
แรงมันดี ยกมาดู ปลาขยง
โอ้ย
ปลาขยง
อ้อ
ฮะ
จุนจมเลย
ฮะ
โอ้
ปลาเริ่มเข้าแล้วดิ
ปลาอะไรวะ
ปลาขยง
ปลาอะไรวะ โอ้ย
ปลาเริ่มเพิ่งเริ่มเข้า
เสียดายเหลือเกิน โอ้เอ้ย
ไงเราอ่ะ นะ เล่นน้ำ
เล่นน้ำอย่างเดียวเลย
มันขึ้นใหญ่เลยดูปั่นดู ปั่นเลยปั่นเลยปั่นเลยหมุนเข้าหมุนเข้า หมุนเข้าเลยระวังติดเชือกนะ ระวังติดเชือกระวังติดเชือก
เดี๋ยวดูอีกอันหนึ่งก่อน
ฮะ
ไปดูอีกอันหนึ่ง
ดูดิ กิน ถุง ยกโชว์ยกโชว์ นี่ดูดิ
โอ้เยอะ
เยอะนี่ว่า
อุ้ยพ่อปลาตอนเต็มเลย
ฮะ
มันเห็นไหมเห็นไหม
กำลังเข้าปลากำลังเข้าอ่ะ
พ่อมีสวิงไหมกระโดดรอบ
ตกเอาแล้วแหละ
เมื่อไหร่แล้วมันจะติดล่ะ
ไม่ติดก็ไม่เอา ไป บรรยากาศครับ ข้างบ่อ ปลาด้วยชิงเหลียวเฮ้ยปลากินเปล่า
เมื่อกี้เดี๋ยวหมดแม่ไม่ได้ดูให้
เหยื่อหมดแล้ว เหยื่อหมด ครับผม ครับคลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากครับผมนะครับ ตกปลายามว่างนะครับข้างบ่อ นะครับ ผมเจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ครับผมสวัสดีครับ
ครับ
เอา กินใหญ่เลยเรา นะสวัสดีครับ
กินแต่น้ำ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ